ถอยอีกแล้ว ถอยสายดีกว่านะ
ก็ทักทายสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านทุกบ้านนะคะ วันนี้ก็ ยังไม่จบคลิปนะคะ ยังไม่จบคลิปรอบที่แล้วนะคะ จะบอกว่าเวลาขึ้นงานเนี่ย เราไม่ได้ขึ้นแค่ซอยซอยเดียวนะทุกคน คือวันวันหนึ่งถอยในแต่ละซอยเนี่ย เก็บแทบทุกซอยนะคะ แต่ว่าเราจะเก็บซอยหนึ่ง กี่ชิ้นงานเนี่ย เราจะไม่รู้นะคะ ก็คือทีมงานเขาจะเป็นคนบอกเราเองนะคะ การถอยที่หน้างานโดยปกตินะ คือเราจะเดินหน้าไปอยู่แล้วถูกไหมคะ แต่ว่าซอยมันอยู่ฝั่งขวามือ ฝั่งซ้ายมือของเบนซ์เนี่ย เบนซ์ก็เลยต้องแบบว่าส่วนมากเลยเราจะถอยซ้ายซะมากกว่า ในการเข้าไปรับงาน นอกจากว่าเราจะเลี้ยวขวาออกมาแล้วเราถึงจะถอยหลัง ถอยขวาเข้าไปอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ละซอยก็จะใช้เวลาหน่อยนะ เพราะว่า ถ้าสมมุติว่า ซอยซอยหนึ่งเนี่ยมันจะมีความลึกอยู่ประมาณสัก500เมตร 400 เมตรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เขาต้องปัน ไม่งองแงงเลย
เขาวิ่งไปจนสุดซอยอย่างเงี้ยบางทีอ่ะเครนตั้งอยู่
นานๆได้เอาของเขาลง
สุดซอยเลยแล้วก็ถอยยาวตรงไปเลยนะ
ครับ เข้าปานแม่งงแงงยังว่าถอย
ถอยตรงยาวไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเราไม่รู้หรอกค่ะว่าจุดที่เราจะขึ้นอ่ะ เราไม่รู้ว่าจุดจุดไหน แต่ทีมงานเขาจะดีไปอย่างคือทีมงานเขาจะไปยืนรอเรา
มันหอด ฝุ่นขี้ไง
มาโบกรถให้เราตั้งแต่เราถอย
ขี้ไงขี้
คนที่โบกรถถอยเนี่ย เขาเดินไปจนสุดถึงเครนนะคะ แต่ว่าเบนซ์ขับรถเข้าไปนะ ก็คือมันก็เป็นความด้วยความที่แบบว่ายังไงอะคือพนักงานทุกคนเขาก็จะแบบว่าเหนื่อยเยอะกันหน่อย เพราะว่า เราจะใช้หลักการเดินกันบางทีบางทีมงานเขาอาจจะมีมอไซค์นะคะ เขาก็จะขี่มอไซค์โบกไปเรื่อยๆโบกไป มันก็ดีไปอย่างนะ แต่ว่าทีมงานบางคนน่ะเขาจะไม่ค่อยรู้กับคนรถหรอกจริงๆนะ คือเวลาโบกก็โบกได้โบกแค่ว่าให้สัญญาณใช่ไหมคะว่ารถมารถไปได้รถมาได้อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆบางคนเขาก็จะรู้หลักการถอยของเรา คือรถแต่ละคันเนี่ย การถอยอ่ะมันก็คล้ายๆกันเหมือนกันหมดนะคะ ตีวงเหมือนกันหมด แต่ว่า บางจุดที่มันเสี่ยงๆมากๆใช่ไหมคะ คนรถก็ต้องตัดสินใจเอาเอง มององศาดูด้วยตัวเองนะคะ เชื่อไหมว่ากว่าเบนจะถอยได้คล่องเนี่ยเบนใช้เวลาได้แบบ หลายเดือนนะ กว่าจะคล่องนะคะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆอ่ะเอาจริงๆ เพราะว่า แรกๆการถอยเราก็เคยคิดว่าถอยซ้ายไปขวาถอยขวาไปซ้ายแต่ตามหลักความเป็นจริงในการใช้จริงๆในชีวิตเนี่ยคุณ จะต้องมองหาง หางคุณน่ะถอยไปซ้ายคุณทำยังไงก็ได้ ควงพวงมาลัยของคุณไปทางไหนก็ได้ให้หางมันไปซ้าย คือเบนจะเปลี่ยนมุมมองความคิดในการถอยหลังนะเบนจะประมาณเนี้ย คือแบบ ตอนที่ว่าหัดถอยเป็นเนี่ยคิดแบบนี้เลยนะ อันนี้คือเทคนิคที่เราใช้จริงๆ แล้วเราทำจริงๆ อันนี้คือเบนใช้จริงๆว่าเบนทำยังไงนะคะ แล้วสมมุติว่าเราจะถอยขวาใช่ไหม เราก็ต้องมองหางเราว่าทำยังไงก็ได้ ถอยควงหมุนพวงมาลัยเนี่ยไปยังไงก็ได้ให้หางเรามันไปทางขวา นี่แหละ การขับหัวลากนะ มันต้องจำแบบนี้ ทำยังไงก็ได้อะให้หางมันไปตามที่เราต้องการ แต่ว่าเวลาถอยอะเราต้องใช้สายตาที่ว่องไวหน่อยนะ เพราะว่าหัวไปทางหางไปทางเนี่ย มุมซ้ายมุมขวามันมีอุปสรรคทุกจุดนะคะ ถ้ายังแบบว่าเราไปเจอจุดที่มันแคบๆเนี่ย เราจะต้องคิดพิจารณาให้เยอะๆหน่อย อันนี้มันเป็นประสบการณ์โดยตรงของเราเอง ของเบนเองนะ ก็เรียนรู้จากการที่เราไปเจอหน้างานนี่แหละ หน้างานบังคับ หน้างานต้องแบบว่าเจอแคบเจอกว้างมันมีหมดทุกรูปแบบ งานหนักงานเบาใช่ไหม มันแล้วแต่ว่าเราจะไปเจอในความเป็นจริง เอาแบบชีวิตความเป็นจริงมาคุยกัน ที่แบบว่าถ้าเราได้ไปสัมผัสหน้างานเดี๋ยวประสบการณ์มันจะสอนเราเองนะ มันจะสอนเราเอง เพราะว่าคนเราอ่ะมันต้องใฝ่คว้าด้วยตัวเองอ่ะ เราไปเจอหน้างาน เอารถมาจอดกำลังจะลงจากรถแล้วนะคะ เก็บของเก็บอะไรเรียบร้อยแล้ว ก็วันนี้ก็จบแล้วนะคะ ก็จะขึ้นงานค้างไว้ที่หางก่อนนะคะ แล้วก็รอว่าเพราะว่าวันที่1วันแรงงานเว้นหยุดเนาะ ก็วันที่2นะคะ รอดูอีกทีว่าเราจะได้เข้าหน้างานหรือเปล่านะคะ ของก็เต็มรถเลยนะ ของก็เต็มรถเลย โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ